ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นกับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องพอผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะสวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิมเกิดอะไรขึ้นพอผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวถือว่าเป็นข่าวดีบ้านที่อบอุ่นผู้ใดกะแม่นอีหยังอีกล่ะผู้ใหญ่ผานแต่ละมือแต่ละเดคนละปวดหัวน้ำเจ้า
ฮะ เอาไปหยัง
แม่นเฮ็ดอีหยังซันเดย์เดี๋ยวนี้แม่
อ๋อโล YouTube
เอาโล YouTube
เออ
ย่านคนบ่ฮู้ว่าเจ้าของมีโล
ก็สิประมาณนั้น <laughs> ใส่ไปย่านคนบ่ฮู้ว่าข้อยได้โลแล้ว
โอ้ ย โอ้ย่านคนบ่ฮู้
เออ
ก็เลยใส่ไปจังซี่เห็นบ่
แม่นมาแต่ในบ้านเด้
อ้อมบ้านแล้ว
<laughs> คนถามเบิ่นๆเนาะ หลวงพ่อใดอะฮะ
เพิ่นถามว่าจังไดล่ะ หลวงพ่อได้
หลวงพ่อยู่ซั่นเนาะคือบ่เคยได้ยินน่ะ
หลวงพ่อ
YouTube นะข้อยได้โลแล้วซั่นน่ะ
โอ้ โอ้
เออ
ดีใจว่าซั่นเถาะโอ้
แม่น อยากอ้างอะ
อยากอ้างโอ้อยากอ้างพ่อใหญ่ผานอยากอ้าง
<laughs> เออ เอา น้อย
ผู้ใดว่าพ่อใหญ่ผานแล้วบ่มักย่องบ่แม่นเด้
อิหยัง
พี่น้องพ่อใหญ่ผานนี่เรามักย่องอยู่เด้
อ๋อธรรมดาผู้ใดสิบ่มักย่อง
คันผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาว่าเรารอนี่โอ้ยเรายิ้มอยู่3มื้อ3คืน
ไผสิบ่มักย่องเนี่ยนี่แต่บ่โจเรายังมักย่องเนาะ
เอาแม่นบ่
เออคนเฮา ไผสิอยากให้คนมาว่า
เอ
เออ
อย่องไข่ก่อนด่าแม่นบ่
แม่น
อ้าวเป็นจังไดหลังจากที่บ่ได้มาเว้าข่าวกับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้ก็บ่ได้มาเว้าข่าวมื้อวานนี้เฮ็ดคลิปแม่นบ่เฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ห่างหายไปโดนตอนนี้เชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อืม อืม อืม
เข้าสู่โหมดคือว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วล่ะพี่คำผาน
อ้าวคลื่นลมสงบแล้วบ่
คือลบสงบ <laughs> บาดที่นี่ก็สิจวดจาดฟาดบึ้มมีตั้งแต่มวลไปหน้า
อืม
ล่าสุดประเดิมด้วยข่าวดีนี่เลยพี่น้องพอผู้ใหญ่บ้านมุสุนได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่
อืม อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของลูกสาวหลาทุกๆคนตอนนี้ ผู้ใหญ่ขอแจ้งที่พ่อแม่ยังบ่ได้เข้าไปในบ้านลูกสาวตอนนี้สมาชิก 160,000 กว่าคนแล้วครับผมเพิ่นว่าผู้ใหญ่ล่ะกะทีมงานแอดมิน
อืม
พ่อแม่แม่ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับว่าซั่นอันนี้คือเป็นการออกมาบอกสำหรับผู้ใดที่บ่ท่านได้เข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เพียงคำพัน
อืม ครับ
ถ้าแม่นเปรียบเทียบก็คือบ้านหลังนี้สามารถตั้งเป็นตำบลได้เลย
ตำบล
ตำบลได้เลยตำบล บ้านฮักอุ๋งอิ๋งจังสี่บ่
บ้านฮัก อืม
แม่นบ่เพราะว่าถ้าบ้านหลังใหญ่เพิ่นก็สิเป็นตำบลได้
เออ
อ้าวเป็นจังได
ไผ พ่อผู้ใหญ่บ้านก็สิได้บ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นแหล้ว
เอา คือสิบ่ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่บ้าน
เป็นกำนันตั่ว
โอ้เลื่อนเป็นกำนันเลยว่าซั่นเถาะ
คันเป็นตำบลก็เป็นกำนันเท่านั้นคันเป็นอำเภอก็เป็นนายอำเภอเท่านั้น
โอ้ จังสั่นแม่นบ่
คันสิไปสมัครเป็นผู้ซอยอยู่
ฮะ
เป็นผู้ซอย
ซอยหยัง
หือ
ซอยหยัง
ซอยผาน
ซอยผ่าน
ผู้ซอยผานน่ะ
ผู้ซอยผ่าน
<laughs> หลับบ่ล่ะผู้พ่อผู้ใหญ่บ้านเอ้า
ผู้ซอยผ่าน
นั่นล่ะก็ถือว่าหลังจากผ่านคลื่นลมแรงพายุเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หลัง เวลาหลังพายุเพิ่นว่าท้องฟ้ามันสิสดใสแม่นบ่เออบ้านหลังนี้ก็คือกันตอนนี้เรียกได้ว่าพี่น้องสมาชิกในบ้าน
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นล่ะบ้านหลังนี้จุดประสงค์หลักก็คือแจ้งกับพี่น้อง
ค่ะ
FC แฟนคลับก่อนพยาผานก็เป็นลูกบ้านเด้
อืม
แอดมินน้อยก็เป็นลูกบ้าน
ค่ะ
จุดประสงค์หลักคือ นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับลูกสาว
ค่ะ
นำเสนอความคิดฮอดคิดถึงหรือว่าอัปเดตคิวการคิวงาน
อืม ค่ะ
ผู้นั้นผู้นี้ที่ไปหาลูกสาวนัดแนะกันถือว่าเป็นกลุ่มสาธารณะที่จะตั้งขึ้นเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นบ้านหลัง แรกๆหลังใหญ่ที่สุดสำหรับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ อืม
อืม
ถือว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับศิลปินให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกกิจกรรมจังซี่แหม
อืม อืม อืม
เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเพื่อลูกสาวโดยเฉพาะว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะเป็นจังไดหลังจากที่ลูกบ้านเนาะพี่น้องเนาะเห็นโพสต์นี้ของพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เรียกว่าเข้ามาส่งกำลังใจบ่ว่าสิเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมงานแอดมินกำลังใจทีมงานแอดมินทุกคนครับเพิ่นว่ากำลังใจทีมงานทุกท่านครับเพิ่นว่า
อืม อืม
เยี่ยมมากยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านกำลังใจทีมงานทุกท่านนะคะว่าซั่น
อืม ครับ
เอาสำหรับผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า FC แฟนคลับของศิลปิน
อืม
ผู้ใดก็ตามในองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกว่าซั่นเถาะ
ครับ
เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้บ้านที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยภายใต้การดูแลของพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็บอกว่ายินดีต้อนรับพ่อใหญ่ผานอ่ะเป็นจังไดแล้วสำหรับมื้อแรกนี่เนาะพี่น้องเนาะวันนี้วันที่23แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
อืม อืมครับ
ก็ยังเป็นทีมผู้จัดทีมงานคุณพ่อเก้าพยัคฆ์คือเก่าเหมือนเดิม23 แม่นบ่
อืม ครับ
FC แฟนคลับสามารถเดินทางไปให้กำลังใจเรียกว่าสำหรับพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์แล้วก็สมาชิกในกลุ่มบ้านฮักผู้ใดอยู่ไกลจังซี่แม่พ่อใหญ่ผานไปให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นสู่งานอีหลี
อืม ครับ
แม่นบ่
แม่น
เป็นหยังคือเป็นแต่หยาที่พ่อใหญ่ผานคือเป็นอึกอักอึกอักเถอะจะเป็นจังใดก็เยิน
หันใจไปอิ่ม
มันเป็นจังใด
แม่เฒ่าเขียว
เขียวหยัง
เขียวไว้นำสลดเจียวอยู่หั่น
เขียวนำรถเกี่ยว
โอ้ย
บ่ได้สร้างหยังล่ะยากแต่นำรถเกี่ยวแม่นบ่โอ้ยเนาะ
เออ มันสิมาเกี่ยวกับมาเท่านั้นล่ะซั่นดอกไปนำเขาก็บ่มาคือเก่าเขาบ่มาสิยับง่ายๆเด้
อืม อืม อืม
เออคันเขามาเกี่ยวหม่องใดใกล้ๆได้เจ้าของก็จังเอิ้นเอา
อืม
เออไปนำกับพ่อเขาตัวซื่อๆนี่นะ
อืมตัววางใดพ่อใหญ่
เออ มื้ออื่นมื้อแลงจักหน่อยอยู่หั่น
เออ อืม
เออ
มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเด้อแล้วก็มื้ออื่นเด้อจังซี่บ่
อืม อืมตั้งแต่ลอยกระทงเท่าเย็น อืม
<laughs> เอาเป็นจังไดพี่น้องก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของ ชาวไร่ชาวนานั่นก็คือตามหารถเกี่ยวว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่ผานบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้พี่น้องจนได้ผิดกัน
แม่น อืม โว้ย
จนได้ผิดกันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเป็นปัญหาระดับชาติไปแล้วตอนนี้
รถเกี่ยวกับ รถเกี่ยวกับผิดกัน
รถเกี่ยวก็ผิดกัน
เอออันคนเกี่ยวกับผิดกัน
เออ
เออ โอ้ยเอาบ่ได้เลย
<laughs> เอาบ่ได้เลยแม่นบ่
เออ
เอาก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะใจเย็นๆรอรถเกี่ยวนั่นล่ะเฮาไปเกี่ยวมือเองมันก็บ่ได้ไวคือรถเกี่ยวดอกพ่อใหญ่ผานแต่ว่าตอนนี้มันลมแฮง
อืม อืม
<clears throat> มันลมแฮงผู้ใดก็ฟ้าวเพราะว่าอีหยังสั่นปล่อยไว้โดนเขามันขอบหลายมันก็สิหล่นจังซี่แหมเขามันลม
อืม เอา เอารถก็ดีตัว
แนวใด
อ้าว โลนก็เอาหมู่โลนน่ะก็เอาไว้ก็ไถกบไปเลย
ไถกบเป็นอัน
เออเป็นข้าวปลูกต่อไปตัวเนาะ
ไอ้พันธุ์ข้าวเป็นข้าวปลูกต่อเลย
ฮอดปีหน้าฝนมาก็สิขึ้นใหม่ซั่นตัว
มันสิยังบ่ล่ะพ่อใหญ่ผาน
อ่ะ
อ้าวจังซั่นพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะบัดนี้หวังว่าหลังจากนี้เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของศิลปินสุผู้สุคนนั่นล่ะศิลปิน FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบัดที่นี่ก็คือจวดจาดฟาดบึ้มมีแตะมวนไปหน้าว่าซั่นเถาะ
ครับ
หลังจากที่ผู้บริหารเพิ่นได้ออกมาจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม่นบ่ส่งกำลังใจ
ดูเดือดแห้ง
ดูเดือดแฮง
ดูเดือดแห้งจนข่อยบ่กล้าเฮ็ดคลิปเลย <laughs> ข่อยบ่กล้าเฮ็ดข่าวเลยพี่น้องข่อยบ่เป็นหยังบ่อยากไปเติมเสื้อเพราะว่าFC แฟนคลับก็ยังมีความคิดเห็นบ่ทันได้ตรงกัน คือ
คือบ่ทันได้นิ่งว่าซั่นเถาะ
บ่ทันนิ่งก็คือลงคลิปไปก็อาจสิถูกใจผู้หนึ่งบ่ถูกใจผู้หนึ่ง
ก็สิมีการเข้ามาถกเถียงกันซื่อๆช่วงมื้อสองมื้อก็เลยห่างๆการเฮ็ดคลิปไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น การเฮ็ดข่าวมันก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้องสมมุติว่าเอาคันสิเฮ็ดข่าวข้างฝั่งนี่แม่นบ่ล่ะฝั่งนั้นก็มาด่าฝั่งนี่รวมไปถึงผู้เฮ็ดข่าวบัดทีนี้เฮาสิเฮ็ดเอาใจฝั่งนี่ฝั่งทางพี่ก็ไปด่าอันฝั่งทางพุ่นกับผู้เฮ็ดข่าวบัดทีนี้เฮาสิเฮ็ดแบบกลางๆทุกคนเข้ามาด่าผู้เฮ็ดพี่ คือง่ายๆว่าข้อยถือทั้งขึ้นทั้งล่องข้อยสิเฮ็ดดีปานใดก็ตามพี่น้องข้อยก็ถูกด่าคือเขาแต่ว่าข้อยก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าด้วยจรรยาบรรณของสื่อด้วยจรรยาบรรณของสื่อมันก็ต้องเสนอไปตามข่าวที่มีมาแม่นบ่ล่ะบางครั้งอาจสิถูกใจผู้หนึ่งบ่ถูกใจผู้หนึ่งนั่นล่ะมันก็เลยบางครั้งมันก็เลย
ก็คือจังว่าล่ะมันสิให้ถึกใจเมื่อสุผู้สุคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวจังซั่นล่ะถือว่าทำตามหน้าที่แต่ละคนก็มีหน้าที่ของเจ้าของว่าซั่นเถาะตามบริบทตามหน้าที่ของตัวเองนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าปัญหาหนักตอนนี้ก็คือว่าตามหารถเกี่ยวนี่ล่ะตามหาแต่มื้อเช้าแล้ว
ปีหน้าซื้อซะ
จักไปสอดอยู่ทงไหน
มีสองทางออกเท่านั้นหน่อย
แนวใด
ปีหน้าคันบ่ซื้อรถเกี่ยวก็ขายหน้าถิ่มมีส่ำนั้น
ฉันบ่ซื้อรถเกี่ยวกับขายหน้าที่แม่นบ่
คู่ปียากแต่นำอันรถเกี่ยวปีใดปีนั้น
ปีนี้ยังไคแน่เด้เพราะว่าอีหยังเพราะว่าปีนี้ข้าวมันบ่หลายปีกายนี่ข้าวหลายผู้ใดก็ข้าวงามปีนี้
ปีนี้ข้าวบ่หลายกับเพียง
แนวใด
ฝนบ่มี
ฝนบ่มี
แดดก็แดดลมก็ลมบัดนี้ข้าวเดียวขอบ
อืม อืม
นั่นล่ะคือปัญหาบัดทีนี้
อืม
ฮ้อนปีใดฝนดีข้าวบัดหลายบัดนี้เกี่ยวบ่แล้วเป็น
อืม อืม
น่าจะของลอกหน้าบัดนี้ลงบ่ได้โอ้ย
โอ้ย
เมื่อย
จังสั่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพนั่นล่ะ FC พ่อ FC แม่สู่ผู้สู่คนเชื่อว่าหลายๆคนก็มีอาชีพนี่ล่ะถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติว่าซั่นเถาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องสู้ๆกันไปเป็นกำลังใจพี่น้องคนตากแดดอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นแม่นบ่พ่อใหญ่ผานเอาจังซั่นเนาะยายผานเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ